แต่กูไม่รู้นะว่ามันจะใช้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่ เข้าใจปะ
กูกูว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่าปัญหาคือ NTR มันไม่เคยใช้พรนี้เลยอะตั้งแต่กลับมาจากตรงนู้นอะ
อ่า
มันก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะฉะนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันจะใช้หรือไม่ใช้อะแต่กูเคยพูดกับมันไปแล้วอะว่าถ้าเกิดมันมันเลือกจะใช้อะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะไม่เกี่ยงคือได้หมดอะคือถ้ามันจะให้กูตีสภากูยังต้องทำเลยอะเพราะว่ากูรับปากไปแล้วไง
อ่า อ่า อ่าแต่ถ้าสมมติว่ามึงมึงจะไปซัดกับมันก่อนกูไม่ยุ่งนะ นายปล้นประมาณสี่ห้าคนเสร็จปุ๊บ
เออ
กูอ่ะมันมีคนปลอมตัวเป็นชุดโอเวอร์ซึ่งก็คือคาเมลอนนี่แหละ ขอบคุณสุธิดาครับหนึ่งร้อยดวงครับทีนี้
เออ
ตอนที่มันเริ่มปล้นปุ๊บมันก่อน airdrop กูก็เลยส่งน้องไป airdrop แล้วกูก็ไปดักตามท่าเรือเว้ยมึงฟังกูดีๆนะไม่รู้มึงคิดเหมือนกูเปล่ากูไปดักมันตามท่าเรือเสร็จปุ๊บว่า
อ่า
มันอะขับเรือ
เออ
ไปจนไปจนแบบ
เออ
bug ทะลุ map อะ
มันขับเรือไปจนบัคคารุแบบแล้วไงต่อ
ทะลุ map เออ bug ทะลุ map สามลำไปโผล่ที่เหมือง
อ่าฮะ
แล้วคือโอเวอร์มันก็กระจายไปตามร้านเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็ไม่เจอ
เออเออ
แล้วก็มันให้กาชาปองกูทำเหี้ยอะไรวะเออได้ได้ได้
เฮ้ยมึงได้กาชาเหมือนกูป่าวะยี่สิบลูก
กูได้สิบเองไอสัตว์มึงเอาแบ่งเลยเหี้ย
แบ่งเฮียอะไรเนี่ยวันนั้นวันก็
เอามากูได้สิบอ่ะ
ไปเกี่ยวมั้งกูได้เส้นมั้งอย่างเงี้ยดีแล้วเออดีแล้วเออขอบใจเว้ยไม่รู้ไม่รู้
เอาอะไรมึงได้ยี่สิบอ่ะ อ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บ
อ่า
กูก็จับได้เพราะว่าให้ตำรวจไปเช็คแล้วทีนี้กูก็แบบเรียกสภามาคุยเพราะว่ากูเป็นคนโดนแอบอ้างสรุปตำรวจประกาศจับก็เป็นคาราเมลเป็นเมา
อ่าฮะ
แล้วก็จุกนมก็คือคาเมลอน
อ่า
กูไปถึงที่แลนด์
เออ
กูไปถึงที่แลนด์แม่งบอกว่า มันไปมันมันไม่ได้ไปปล้นไปปล้นที่เกาะเดียว ก็คือโกหกอ่ะจับไปจับมา
อ่า
ก็เลยบอกว่าเริ่มไปปล้นที่แร่ด้วย กูก็เรียบเรียงเหตุการณ์ให้มันฟังอะไรอย่างงี้
อ่า
เสร็จปุ๊บตอนแรกแบบปล้นแค่สามคนแล้วมีอีกคนนึงเข้ามาชื่อเอชื่อชื่อโจ๊กที่อะไรสักอย่างหนึ่งแม่งบอกไปปล้นด้วยอ่ะทีนี้โกหกกูอีกแต่รอบที่สามเป็นสี่คนสาวไปสาวมาสรุปเป็นห้าคนแต่เรื่องเดียวที่มันไม่ยอมรับอะคือมันปลอมตัวเป็นแก๊งกู แล้วทีนี้คือนะเขาเรียกมาสอบสวนที่สภา ประชาชนก็มาสี่ห้าคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าใส่ชุดโอเวอร์มาปล้นเป็นตอนแรกยังไปถามเพื่อนอยู่เลยเขาคงไม่มาปล้นหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คือแม่งไม่ยอมรับ กูก็เรียกมันห้าสิบล้านตอนแรกกูเดือดเดือดแต่ไปมาแล้วโอเคกูเห็นมันมีแผลกับกีนังอยู่กูก็เลยเสนอให้มันแบบนี้
อ่า
ขอบคุณพี่ธวัฒน์ครับ ก็คือบอกว่าให้คือพาไปอยู่ตอนหน้าน้าเลยนะซ้ายกับกีนางขวาคาเมลอนก็บอกว่ามีข้อแม้คือมึงสองคนต้องซัดกัน ภายในวันภายในวันที่หกมกรา
อ่า ไอ้มิดเดี๋ยวพี่จะกลับเดี๋ยวพี่จะกลับมิด
บอกภายในวันที่หกมกรา
อ่ะต่อ
ทีนี้กูก็บอกว่า
เชีย
ฝ่ายที่เป็นคนขอยอมแพ้หรือขอจบอ่ะมึงจะไปเรียกอะไรกันอ่ะกูไม่รู้ แต่คนที่เป็นฝ่ายยอมแพ้อ่ะขอจบอ่ะเจรจาจบอ่ะต้องให้ต้องต้องให้โอเวอร์ห้าสิบล้าน
อ่า เออ
กูถามว่ากากินังยอมรับไหมบอกไม่ติดครับคาเมคาเมลอนตกลงไหมบอกไม่ติดครับคือเหมือนแบบ
เฮ้ย ไอ้สัตว์
พร้อมชนกันอะแล้วกูก็เสนอไปอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีกรณีที่รู้สึกว่าสองแก๊งนี้แบบ จับมือกันมาลุมกูเป็นสองต่อหนึ่ง
อ่า อ่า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 
กูบอกว่าถ้าสมมติสองต่อหนึ่งน้าก็ถามว่ารับความเสี่ยงได้ไหมบอกได้กูบอกได้แต่ถ้ามีข้อแม้ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแผ่วหรือไม่ยอมถือว่าแพ้คู่นะถือว่าสภารับรู้กูก็เรียกแต่ถ้าจะจบกับผมคือกูเรียกแก๊งละร้อยล้าน
อ่า หือ
แต่ประเด็นมันแต่ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนี้
หื อ ขู่ไว้ก่อนแล้วไงต่อ
ประเด็นประเด็นไม่อยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ NTR เว้ย
เออ
คือน้องๆกูถ้าพูดตามตรงคือ มันก็มันๆอ่ะ มันไม่ได้เชิงว่าหมั่นแก๊งหรอกแต่มันก็แบบแค่บางคนที่แบบว่าเคยมีปัญหาเข้าใจปะ
อ่าอ่าอ่า
เคยมีปัญหากับ
อ่าฮะ
NTR ที่แบบโดนๆมาแล้วน้องมันก็แบบเก็บๆไง
อ่าแล้วไงต่อ
ทีนี้คือมันก็แบบค่อนข้างอัดอั้นมันก็ไม่ไหว กูก็บอกว่าให้รอหลังประมูลก่อนกูไม่รู้ยังไงเพราะว่าจริงๆคือถ้าแบบจะมีกันจริงคือกูไม่อยากให้มันมองว่าเป็นเรื่องเก่าเข้าใจปะถ้าสมมติเออเป็นแผลใหญ่จริงค่อยว่ากัน แต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นไอ้บางบอกว่ามึงอย่าไปซัด NTR กัน กูเลยจะพูดกับมึงตรงว่า ถ้ามึงไปซัดมัน
เออ
แล้วมันมีเรื่องที่แบบมันไปเคยไปช่วยพวกเราที่แฟม จำได้ปะแล้วมึงบอกว่าให้มันขอได้อย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ่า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 ใช่กูให้พรไปหนึ่งข้อ
ถ้ามันไม่ได้ขอมึง ถ้าถ้าถ้ามันไม่ได้ขอมึงตอนนั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าตอนที่กูซัดกับมันขึ้นมา แล้วมันขอให้มึงมาซัดกับกูอะ
เออ
คือกูอยากจะบอกว่า ไม่อยากให้มึง
กูก็ต้องทำไงถูกปะล่ะ
ไม่ไม่อยากไม่อยากให้มึงลำบากใจไม่อยากให้ไอ้หลงไอ้บางลำบากใจไม่อยากให้ใครลำบากใจทั้งนั้นอะ
เออ เออ อ่าเข้าใจเออแล้วไง
ก็คือถ้าสมมติมันถึงเวลานั้นอะ อยากให้พวกมึงเต็มที่ เข้าใจปะ
อ่าโอเครู้เรื่องเพื่อน
คือถ้าถ้าถ้ากูซัดกับ NTR แล้วมันเรียกเรียกมึงมาลุมกูก็ให้ถ้าเสีย
อ่าถ้ามันเลือกจะใช้พร
เอ่อทำเรื่องใช้พอแล้วให้ยอมเสียศักดิ์ศรีให้แม่งรู้ไป ก็อยากอยากอยากจะบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องมาคุยกันไม่ต้องมากลัวอะไรกันเรารู้อยู่แล้วเพื่อนกัน
เออก็ใช่ไง อืมรู้เรื่องรู้เรื่องเพื่อน
ก็ขอให้ในศึกขอให้เต็มที่
อ่าโอเคเพื่อน
แค่นั้นเลยกูขอแค่นี้เลย
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
เออแต่กูไม่รู้นะว่ามันจะใช้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่ เข้าใจปะ
กูกูว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่าปัญหาคือ NTR มันไม่เคยใช้พรนี้เลยอะตั้งแต่กลับมาจากตรงนู้นอะ
อ่า
มันก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะฉะนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันจะใช้หรือไม่ใช้อะแต่กูเคยพูดกับมันไปแล้วอะว่าถ้าเกิดมันมันเลือกจะใช้อะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะไม่เกี่ยงคือได้หมดอะคือถ้ามันจะให้กูตีสภากูยังต้องทำเลยอะเพราะว่ากูรับปากไปแล้วไง
อ่า อ่า อ่าแต่ถ้าสมมติว่ามึงมึงจะไปซัดกับมันก่อนกูไม่ยุ่งนะ เข้าใจปะ
ได้เพื่อนรู้เรื่องเออรู้เรื่อง
คือถ้ามึงจะไปซัดกับมันก่อนกูไม่ยุ่งแล้วกูก็จะไม่กูก็จะไม่ช้อนมันหลังจากที่มันซัดกับมึงเสร็จด้วย
อ่าได้
เพราะกูอยากให้น้องๆมัน
อ่าโอเค
แก้แค้นก็คือแบบว่าถ้ามันเอาจะเอาจริงๆกูกูอยากให้มันแบบสมศักดิ์ศรี
เต็มเต็มเหรอเจอกันเต็มเต็มเหรอ
ส่วนเรื่องวันนี้ เอ็น ทีอาร์
อ่า
ถ้ากูเห็นว่ามันจะเอาคันไหน กูก็จะไม่ยุ่งด้วย
เออ
อาจจะแบบอาจจะแบบมีบ้างป่าปลายขึ้นอยู่กับอารมณ์ตอนนั้นกูอยากให้มันแบบ
เฮ้ย
ไม่อยากให้มันเป็นที่ปากอะว่าแบบว่าเอ้ยเฮีย
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเพื่อน
มาตัดกันอย่างงู้นอย่างนี้คือกูต้องการแบบเต็มสูบตอนแรกกูจะซัดมันตั้งแต่มันนัวกับ บี ซี แล้วเพราะว่าไม่อยากให้มัน cooldown แลกเหรียญเจ็ดวัน
เฮ้ยแล้วไอ้ไอ้ที่มันซักกับบีซีเนี่ยมันสรุปมันมันชนะขาดเลยเหรอวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่คิดไปคิดมาแล้วกู กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยให้มันแลกไปเพราะว่าถ้าสมมติกูจะเล่นกับมันจริงกูอยากเต็มที่ไง กูไม่อยากแบบมาได้เปรียบเรื่องทรัพยากรเรื่องรถเรื่องกระสุนอะไรเงี้ย
ก็ดีก็ดี ไม่เพราะว่าถ้าเกิดมึงจะหมั่นกับหมั่นกับมันแบบว่าเอาเอากันจริงๆอะว่าถ้าเล่นแบบเต็มๆก็มันก็เดือดกว่าไงถูกปะล่ะ
อ่า อืม ไหนวะเขาบอกให้มามันเงียบเหงาจังวะ
พวกสภาเก่าไม่ใช่เหรอ
แล้วนั่งเงียบหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์แล้วไม่พูดอ่ะ
กูก็คิดว่ารู้ไอ้เหี้ยกูเห็นขับอยู่คนเดียว
แล้วมึงไม่เห็นแล้วไม่เห็นกู mark เหรอเมื่อกี้กู mark สักก็บอกสภาสภากูก็มา
กูว่ากูเห็น กูเห็นเพื่อนกำลังติดลมกูก็คิดว่าคุยอยากพากูขับรถเล่นกูจะรู้มึงเหรอ
ไอ้เย็ดแม่ จะไปรู้
เหี้ยเอออยากจะคุยกับเพื่อนกูเอออ๋ออยากคุยกับกูมันก็เลยขับไปเล่นเรื่อยเปื่อยก็ก็ได้ก็ได้เพื่อนอยากไปไหนก็ไป ใครจะรู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ทางก็ไม่พูด ขับอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ย แค่นี้แหละแค่นี้เลย
โอเคเพื่อนรู้เรื่องรู้เรื่องได้ได้ได้
ไอ้เรื่องที่กูจะบอกมึงอะแต่คือ กูมีอีกเรื่องหนึ่งคือตอนที่คาเมลอนกับ กากินามันซัดกันอะ กูก็ไม่อยากให้มีแก๊งไหนเข้าไปเอี่ยวเหมือนกัน
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งกูกูไม่ยุ่งอยู่แล้ว
เข้าใจปะเออ แต่ถ้าเอ็แต่แต่ถ้า
แต่แก๊งอื่นอ่ะแต่แก๊งอื่นอ่ะกูว่าไม่แน่หรอก
ไม่ถ้าแก๊งอื่นถ้าแก๊งอื่นเอี่ยวสองแก๊งนี้กูเอาหมดเลย
เฮ้ย
ไม่ว่าหน้าไหนเข้าใจปะ
โอเคเพื่อน
ถ้าพูดกันตรงๆ คือไม่สน แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องเรื่องไอพรของ NTR
อ่าฮะ
อย่างเรามึงกับกูไม่มีอะไรโอเคไม่มีอะไรต้องไอ้นี่กันแต่ถ้าสมมติว่ามัน
อ่า
เลือกที่จะให้มึงมาลุมกู
เออ
ก็บอกไม่อยากให้อึดอัดไม่อยากให้ลำบากใจก็ขอให้เต็มที่
ได้เพื่อน
แค่นั้นแหละ
กูถามนิดนึงดิมึงคิดว่าคาเมลอนกับกากิดังมึงว่าใครชนะวะ
อ่า
ใจมึงอะ
อ่าคาเมลอนเนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่อง ปืนเพราะมันมีปืนสิบเอ็ดกระบอกเลเวลสองก็มีด้วย อาวุธมันก็ค่อนข้างแน่น
เฮ้ยคาเมลอนสิบเอ็ดแล้วเหรอวะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดวันนั้นที่มันคุยกับกูอะมึงรู้ป่ะวันนั้นไอ้เหี้ยมีคำหนึ่งกูไม่ชอบอันนี้พูดตรงแล้วไม่ชอบ กูไม่ชอบได้ยินแบบจากคนที่แบบอยู่ทีเดียวกัน
เออ อ่า
กูกูยังไม่ มันตอนที่มันสารภาพกูว่าโกหกอ่ะมันบอกมันกลัวบอกมันกลัวโอเวอร์ ที่มันเลือกโกหกอ่ะเพราะว่ากลัวจะมีปัญหา
อาจจะโกหกเรื่องอะไรวะ
ก็โกหกว่าไม่ได้ไปปล้นไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปปล้นไงมันบอกว่ากลัวปล้นโดนโอเวอร์อะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่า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  อ่าแล้วไงต่อ
ทีนี้ กูก็สาวไปสาวมา มันก็มาสารภาพบอกว่า แบบพี่แบบผมขอโทษผมพูดจริงๆนะผมกลัวโอเวอร์ขี้จะแตกพูดอย่างเงี้ยกูบอกเฮ้ยมึงพูดอย่างงี้ได้ไงวะ
เออ ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยผมพูดอย่างงี้ได้ไงวะไอ้สัตว์แก๊งมึง tier หนึ่งนะเว้ยสามสิบหกแล้วคือมันมาขอคุยกูสามสี่คนกูบอกว่ากูแบบกูไม่อยากได้ยินคำแบบนี้มึงอยู่ tier หนึ่งอ่ะมึงก็แบบควรจะแบบให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยกูก็เลยอ่าโอเคกูเข้าใจเจตนามันเพราะว่ามันก็มันบอกว่าตั้งแต่จบกับโอเวอร์ครั้งที่แล้วมันก็ไม่มีอะไรไม่อยากจะบาดหมางอีก
<laughs> เออ เออเออ เออเออเออ
กูก็พอเข้าใจแต่คือเราก็เข้าใจมุมมองของไอ้เจมเว้ยผู้นำอ่ะคือมันดีไง
อ่า
เข้าใจปะไม่ว่าจะแนวคิดแนวอะไรแต่คือมันจะชอบมีคนในแก๊งอะไรเงี้ยแต่กูยังติดใจอยู่นะว่ามันโกหกกูหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันใส่ชุดไปปล้นหรือเปล่า
อ่าใช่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  เออเออวันดี
แต่คือ
อ่า
ประชาชนห้าคนคงไม่โกหกกูหรอกแต่กูก็เลือกที่จะปัดแล้วกูให้มันไปซัดกันเอง
แต่ อ่า แต่มึงคิดว่าเป็นคาเมลอนชนะเหรอ
แค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่ะคือถ้าถามเรื่องความพร้อมนะ
ไอ้ดังแต่กากีดังพวกหัวหัวมันกลับมาแล้วด้วย
กูว่าฟอฟัดพอเหวี่ยงเว้ย
คนเท่ากันป่าววะสามหกเท่ากันป่ะหรือว่ากากีดัง
สามนะสามห้าสามหกมั้งถ้าจำไม่ผิด
เต็มสล็อตป่ะเต็มทั้งคู่ใช่ป่ะไม่ได้แบบว่ามันเปิดสล็อตไว้เฉยๆแต่ไม่มีคน
เต็มทั้งคู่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 แต่ กูไม่สนไง ไม่ว่าคือจะมีฝ่ายไหน
เออ ร้อยแวนพี่อยู่ตรงสะพานเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาบัตรให้
ไม่มีถ้า
สะพานเก่านะ
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนอ่ะกูต้องได้ห้าสิบอ่ะ เข้าใจปะหาสิบล้านอ่ะ
เชี้ย เต็มอิ่มดีว่ะเพื่อน
แต่จริงๆคือไอ้ห้าสิบที่กูเรียกไปเนี่ยกูไม่ได้เรียกแบบ
เออฮะ
กูอยากเรียกให้มันเวอร์ๆเพราะว่า กูอยากให้มันแบบเหมือนหลังชนฝากูอยากให้มันแบบ
อ่า ก็ดีนะ
all in กันทั้งคู่อ่ะให้มันแบบไม่มีทางเลือกอ่ะถ้ากูเรียกมันน้อยมันก็ยอมจ่ายกูมันก็จบ
เออเออเออก็ดีก็ดี ก็ดีก็ดี อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องมายอมจ่ายมึงดีกว่า
เออมันต้องแบบนั้นอะ